สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตยอดวิว สี่ เพลงดังของน้องกีตาร์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบณตอนนี้แต่ละเพลงมียอดการรับชมเท่าไหร่และถ้านำมารวมกันจะได้เท่าไหร่มีเพลงลาถิ่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ยื้อและลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นอัปเดตณวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงลาถิ่น cover version เพลงแรกของน้องกีตาร์จากค่ายซองเดอร์ปล่อยเพลงไปแล้ว ห้า เดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้า การรับชมเพลงย่านอดกอดอ้ายบ่ได้เพลงใหม่ซิงเกิลแรกของน้องกีตาร์จากค่ายแกรมมี่โกลด์ปล่อยเพลงไปแล้ว สาม เดือนเศษทางมิวสิกคัตดาวมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด การรับชมและทางมิวสิกสตอรี่มีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การรับชมเพลงยื้อ cover version จากค่ายซองเดอร์ปล่อยเพลงไปแล้ว สอง เดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หกแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด การรับชมและเพลงลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นปล่อยเพลงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วันมีผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบหก การรับชมรวมเป็น ห้าล้านสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด การรับชมและนี่คือยอดวิว สี่ เพลงฮิตล่าสุดของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรก็ขอให้ทุกๆเพลงของน้องกีตาร์ดังๆปังๆมียอดผู้เข้าชมสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรซองเดอร์แกรมมี่โกลด์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ